ยินดีต้อนรับสู่ยายดวงสอนทำอาหารค่ะ
ปลาเค็มจ้า ผัดปลาเค็มคะน้า มีพริกแล้วก็กระเทียมสับจ้ะ กับเครื่องปรุงจ้ะ ก่อนสิผัดเราสิทอดปลาเค็มก่อนเด้อจ้ะ ทอดปลาเค็มก่อนจ้า ทอดปลาเค็มให้สุกก่อนจ้ะ ทอดปลาเค็มก่อนค่อยจะมาผัด พี่น้องปลาเค็มที่ทอดแล้วจ้ะเราจะมาผัดบัดนี้ ปลาเค็มทอดแล้วเราจะมาผัด ใส่น้ำมันใส่กระเทียมลงไปเลยจ้ะ ปลาเค็มลงไป ใส่พริกลงไป หอมแล้วจ้ะ ส่งกลิ่นหอมมากเลย เราจะใส่ คะน้าลงไปเลย เลยจ้ะ หอมมากเลยเลยจ้ะ หม้อบักใหญ่เลยจ้ะ คะน้ากรอบกรอบ คะน้ากรอบกรอบ ใส่น้ำตาลลงไปน้ำตาลทราย นิดหน่อย ใส่ซอส ใส่หลายบ่ได้เด้อพี่น้องคอยใส่ เพราะว่าปลามันเค็ม ซอสซีอิ๊วขาว จ้า สุกแล้วจ้าคะน้าเราจะมาชิมรสกันจ้า ชิมรสกัน นัวแซ่บพอดีแล้วพี่น้อง บัดนี้เราเสร็จแล้วจ้า สิมาจัดใส่จาน เป็นอาหารที่ทำง่ายเสร็จรวดเร็วจ้า จ้า นี่คือหน้าตาผัดปลาเค็ม คะน้าปลาเค็มจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เป็นเมนูที่ทำง่ายที่สุดเลยจ้านี่ ไปกินกับข้าวสวยกับข้าวต้มก็ได้จ้า ร้อนๆ จ้า มื้อนี้จะไปกินข้าวแลงแล้วเด้อจ้าเด้อพี่น้อง ทำตามจ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ขอบคุณค่ะสำหรับผู้ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ